เบื่องาน ทำงานบริษัทมาสามสิบปีครับเบื่อครับเป็นหัวหน้าด้วยนะไม่ได้ว่าเป็นลูกน้องด้วยแต่ว่ามันจำเจครับงานที่เราทำนะ แล้วอีกอย่างก็พ่อแม่เราก็เริ่มมีอายุแล้วด้วยก็ช่วยพ่อกับแม่มาตลอดไงมันก็เลยซึมซับอยู่ในหัวหมดก่อนแม่หาบขายอยู่ครับก่อนที่จะมาเป็นที่ประจำตรงนี้สามสิบกว่าปีอะ พอๆกับอาแหละ มีปลากิมกับหนุ่มโคครับ คุณอาก็จะเป็นทองแคงกับปลากิม
สมัยก่อนขายสองบาท แล้วก็มาสามบาท แล้วมาขึ้นห้าบาท แล้วตอนนี้มาขายสิบบาท
บางคนเขาก็อยู่ได้ไงไข่อยู่ได้ไงทำไมไม่ขึ้นราคาอยากจะขึ้นแต่ว่ามันบางคนที่ว่าอยากกินทุนทรัพย์ไม่ถึงก็มีถามว่าเราอยู่ได้ไหมเราก็ยังอยู่ได้ครับถึงกระทั่งกะทิจะแพง
จะของจะถูกจะแพงก็เหมือนเดิม ขนมเพชรอร่อยหวาน หวานมัน อืม มันเป็นน้ำตาลโตนดแท้ไง คนไม่ตั้งใจจริงๆทำไม่ได้ ของแบบนี้มันละเอียดอ่อนไหม ก็สุขที่ว่าเราได้ทำขายดีก็ไปเป็นลูกจ้างเขาไง เราทำของเราเองนะ
เช้ามืดนี้ครับก็มานวดแป้งอะไรต่ออะไรก็มาหุ้งแป้งต้มลงน้ำร้อนอีกที กะทิก็ส่วนกะทิก็ทำกะทิไปด้วยผมทำคนเดียว <laughs> ต้องอดทนมากต้องรักมันจริงๆครับนั้นทำออกมามันไม่ได้อะ ไม่ใช่ว่าไปทำช่วยๆไปทำอะไรไม่ได้ครับของกินนะครับยังไงต้องออกมาให้คนแบบชื่นชอบโอ้ขนมอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับพอวันหลังมาเดี๋ยวมาสั่งใหม่เดี๋ยวมาแวะมาซื้ออะไรเงี้ยคนก็สั่งไปทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่มั่งก็มีโรงแรมสั่งมั่งโรงเรียนก็แบบเลี้ยงแขกเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยห้าร้อยลูกพันลูกอะไรเงี้ยมีมีหมดครับ ขายหมดทุกวันแต่หมดช้าหมดเร็วแค่นั้น มันอย่าไปท้อมันครับ ทุกวันนี้อย่าไปท้อมันผมผมก็เคยท้อหลายหนนะแต่ว่ามันต้องเอาครับเพราะมันเป็นอาชีพของเรา มันต้องมีสักวันนึงที่เป็นของเราครับ